สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้บีมมีรถเขาใหม่มานำเสนอจ้ะพี่น้องคันนี้เลยจ้ะคันนี้เลยเป็นตัว HONDA BRIO รุ่น 1.2 รุ่นตัว V รถปี 2012 เกียร์ออโต้และคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียว แล้ววันนี้บีมีส่วนลดมาให้น้ำจ่าจากราคาปกติหน้าป้ายเนี่ยขายอยู่ที่ 219,000 บาท แล้ววันนี้บีมีส่วนลดมาให้คันนี้เหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อมาหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก Line @Official เข้ามากันเลยจ้ะที่ @ks1234 มีแอดดานาถ้าเขามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอยารอสายดีจ้ะมาจ้ะมีภาพไปเลยตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้เนาะจ้ะก็ใช้เป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้คาดกับตัวโครเมียมจ้ะพี่น้องไฟหน้าสภาพสวยบ่มีรอยแตกรอยร้าวมาเลยจ้าและเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ i-VTEC 4 สูบบอกเลยว่าคันนี้โคตรประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งบอกเลยว่าโคตรดีกันเลยจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้รับประกันเลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%หัวน็อตฝากระโปรงบ่มีรอยแกะรอยไขเลยจ้าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานคันนี้อยู่ครบคานด้านหน้าพี่น้อง สติกเกอร์ทุกอย่างบอกเลยว่าอยู่ครบจากโรงงานจ้าคันนี้สภาพสวยๆรถบ้านมือเดียวพี่น้องผู้ใดหารถไปใช้งานอยู่คันนี้ราคาถูกและคันนี้บอกก่อนเด้อจ้าว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังบ่ได้ล้างยังบ่ได้สปาเลยจ้ะพี่น้อง และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันด้านหลังด้านท้ายเนาะจ้าคันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งมาให้พี่น้องสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถและมาพร้อมกับตัวไฟเบรกโดยสามจ้ะพี่น้องกระจกด้านหลังก็ได้เป็นตัวกระจกเดิมๆมาจากโรงงาน ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยจ้ะบ่มีรอยแตกรอยร้าวและคันนี้ได้เป็นตัว5ประตูพี่น้องพื้นที่เก็บของก็สิกว้างจ้าและสีตัวรถฝั่งนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักจิ้มและโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าสติกเกอร์บอกลมยางคันนี้ก็ยังอยู่ครบรอยตอกเมกอาคันนี้ก็ยังอยู่ครบจ้ารถคันนี้รับประกันเลยจ้าว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%และคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้ออปชั่นภายในตัวรถคันนี้เนาะจ้าพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยพาวเวอร์3ก้านมีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมโรงงานจ้ะพี่น้องแอร์ได้เป็นตัวแอร์ดีไซน์วงกลม เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้จ้าและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานคันนี้บอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจคันนี้รถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาหน่อย และมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จ้ะราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และสามารถจัดไฟแนนซ์ได้จ้ะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก Line @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก 7% สนใจอย่ารอสายดีจ้าและคันนี้เดี๋ยวเฮาสปาให้ใหม่ล้างให้ใหม่ขัดเคลือบสีให้ใหม่บอกได้ว่างามกว่านี้อีกจ้ะพี่น้อง และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า